อืมช่วงที่ก่อนที่จะเกิดเหตุ พนักงานขับรถไฟก็ หลังจากได้พูดคุยกับน้องเขา ก็ผ่านจุด เครื่องกั้นตรงนี้
ครับ
เสร็จแล้วผ่านจุดที่เกิดเหตุ มันจะมีอะไรหล่นลงมาชิ้นหนึ่งมันเหมือนเป็นปูนหรือเป็นอะไรเนี่ยใส่ กระทบ หน้ากระจกของ รถคันที่คันที่หนึ่ง พอหลังจากนั้นมาไม่ถึงสิบวินาที มันก็เป็นเกิดเหตุการณ์แบบเสียงโครมแล้วก็รถก็ มีอาการ บัด แต่รถก็ไม่ตกรางครับแล้วก็วิ่งไปกว่าจะหยุดได้ก็คือประมาณร้อยกว่าเมตรแล้ว คันที่สองอ่ะที่ติดครึ่งหนึ่งของคันที่สองเนี่ย ที่ติดอยู่กับคันที่หนึ่งเนี่ยก็หลุดไปด้วยแล้วก็ไปขาดอีกร้อยกว่าเมตร มันก็เหมือนว่า ไฟลุกท่วมเนื่องจากว่า แรงเสียดสีระหว่างราง แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงที่แตกลงมาจากไอ้ <coughs> รถจักรไอ้รถพ่วงไอ้รถรถดีเซลรางเรา พอหยุดได้พนักงานเขาก็ได้มาสำรวจเหตุการณ์มันก็ห่างระยะทางมันก็ไกลเหมือนกันหลังจากที่หยุดได้ก็เป็นสภาพที่เห็นนะมีไฟลุกท่วมระหว่างครึ่งของคันที่สามคันที่สองกับคันที่สาม ครับ
สภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างครับคนขับตอนนี้
ก็สภาพจิตใจตอนแรกน้องเขาบอกว่าตกใจมากแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก
อืม
แล้วจะพอปรับสติได้ก็ <coughs> ได้วิทยุแจ้งเหตุไปที่สถานีสีคิ้ว สถานีใกล้เคียงแล้วก็ แป๊บหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแล้วก็ ดับเพลิงมาทำการดับเพลิง
อ๋อ
มันเสี้ยววินาทีก็บอก เขาก็เล่าได้เหตุการณ์ที่ประมาณนี้
ก็มุมมองของฐานะที่เป็นคนขับรถไฟด้วยเนี่ยลักษณะการก่อสร้างแบบนี้ที่อยู่ภายใต้เส้นเดียวกับรางรถไฟที่เราทำงานอยู่มันอันตรายไหม
ผมว่า
ถ้าไม่มีความปลอดภัย
มันความปลอดภัยเนี่ยมัน ผมว่าไม่ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่า ช่วงถ้าระหว่างการที่ ผมก็แน่ใจว่าเขามี การข้อตกลงกันไหมว่า ปกติมีจะถ้ามีการเรียกว่าก่อสร้างระหว่างนี้ถ้าจะมีขบวนรถไฟมา
อืม
ทางบริษัท
ครับ
ต้องประสานมาที่สถานีรถไฟเพื่อว่าให้หยุดการก่อสร้างหยุดการเคลื่อนไหวเครนทุกตัวต้อง
ต้องแจ้ง
ต้องหยุดนิ่ง
อือฮึ
แต่วันนี้ผมไม่ทราบว่า
อืม
เหตุการณ์ในที่จะเป็นแบบนี้
อืม
มันก็ บ่งบอกถึงความเสียใจของการรถไฟที่ภาพลักษณ์เราเสียหายไป ในฐานะสภาพแรงงานผมว่า ความปลอดภัยเนี่ยน้อยน้อยไปมาก
ครับ
เพราะผมติดตามเรื่องนี้มาตลอดว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันต้องเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าภาพลักษณ์ขององค์กรเรามันจะได้ องค์กรของการรถไฟมันเสียหาย
ตอนนี้คนขับอยู่ไหนครับที่ไป
ตอนนี้คนขับเข้าไปนครราชสีมาแล้วเพราะคนขับก็หลังจากรถหนึ่งคันคันแรกเนี่ยที่ ไม่มีความเสียหายแล้วก็สามารถทำปกติ ได้นำผู้โดยสารไปที่สถานีสีคิ้ว แล้วก็มีการการรถไฟก็ได้ให้ขนถ่ายโดยทางรถยนต์ แล้วก็รถคันที่ หนึ่งที่ไปสีคิ้วก็นำ วิ่งกลับไปที่โคราชเพื่อเข้าไปเช็คสภาพเอาไปเก็บ พนักงานเราก็ยังทำงานปกติได้แต่ในสภาพจิตใจ <coughs> ไม่เต็มร้อย พนักงานรถจักร
โดยปกติแล้วค่ะ ความปลอดภัยในเรื่องของการก่อสร้างเนี่ย ในระหว่างที่รถไฟกำลัง เดินขบวนเนี่ยแหละค่ะ คือเขามีกฎไหมคะว่าการก่อสร้างเนี่ยจะต้องห้ามหรือว่ายังไง
ตามหลักการเนี่ยตามหลักวิศวกรหรือว่าข้อตกลงเนี่ยมันต้องหยุด หยุดหมดแน่นอน ต้องหยุดเคลื่อนไหวก็ต้องมี safety เพื่อ แจ้งว่ารถไฟกำลังวิ่งผ่านระหว่างสถานีนี้สถานีนี้ต้องทุกอย่างต้องหยุด
อันนี้คือการฝ่าฝืนกฎ
ก็อันนี้ผมก็ไม่กล้าตอบ
ได้ถามคนขับไหมครับว่าระหว่างที่ขับผ่านเนี่ยมีเครื่องกั้นมากั้นหรือยังมีเครื่อง
เครื่องกั้นมันอัตโนมัติครับลง
อ๋ออัตโนมัติ
เรียบร้อยดีเพราะว่าเครื่องกั้นพอรถมาก่อนที่จะถึงเครื่องกั้นประมาณสามร้อยเมตรเนี่ย เครื่องกั้นเขาจะทำหน้าที่ลงเองอัตโนมัติ ก็ประมาณนี้แหละครับเพราะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของ การรถไฟผู้ใหญ่หรือบริษัทที่เขาจะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ หาข้อมูลที่ถูกต้องต่อไป ครับ
ครั้งนี้ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุด
ก็คิดว่าเป็นการสูญเสียมากเพราะว่าตลอดเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้กับการรถไฟที่ว่าสูญเสีย ผู้โดยสาร ที่ ใช้บริการของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งตลอดระยะเวลามาเนี่ยคือ การเดินทางโดยถนนเนี่ยโดยทางบกเนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่าระบบทางรางเนี่ย เป็นระบบการขนส่งที่ปลอดภัยมากที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศ ก็เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ในภาพลักษณ์ขององค์กรมันก็ดูไม่ค่อยดี มันทำให้องค์กรหรือว่าการรถไฟเนี่ย อาจจะ มุมมองไม่ดีคือ เรื่องความปลอดภัย ครับผมขอให้สัมภาษณ์ประมาณนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะ ข้อมูลทุกอย่างเดี๋ยวรอ ทางบ้านเมืองหรือรอผู้ใหญ่ของการรถไฟ ให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งครับ